กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องสาสาวลาวเหนือเด้อซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ น้องสาจะพาทุกคนไปชมคลิปวิดีโอ ซึ่งว่าทางรถยนต์ระดับที่ยาวที่สุดในโลก ยังไม่มีใครทำลายสถิติได้ นอกจากประเทศไทยนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าโอ้โหสุดยอดเลย ทางรถยนต์ระดับที่ยาวที่สุดในโลก ซึ่งน้องสาก็เคยเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกัน แต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางช่องของตามภาษาบ่าวลาวนั่นเอง ที่น้องสาจะได้เอาคลิปวิดีโอของเพิ่นมา reaction ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน และหลังจากจบคลิปวิดีโอ น้องสาก็จะพาทุกคนมาฟังมุมมองของชาวไทย ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะทุกท่าน และต่อไปพวกเราก็ไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
สบายดีทุกคนนอกในไทยลาวสวัสดีครับ
ว้าว
วันนี้มาพบพ้อกับบ่าวลาวตรงนี้คือ
อือหือ
อ่าเป็นแยกเมกานะครับ เป็นที่อ่าเส้นทางที่
โอ้โห
หมุนเวียน
ทุกท่าน
เป็นวงกลม
สุดยอดจริงๆเลย
แบบโอ้โหอลังการที่สุดครับในประเทศไทย
โอ้โหเส้นทางรถ
นี่คือแยกหนึ่งครับ
ระดับที่ยาวที่สุดในโลก
แยกเมกาครับผม ข้างบนนั่นคือทางด่วนบูรพาวิถีทางพิเศษ
ว้าว ได้เห็นแล้วก็ตื้นตาตื้นใจมากเลยนะคะ
ที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ ยาวที่สุดในโลกจั่งใดเดี๋ยวบ่าวลาวสิมาอธิบายให้ฟังเนาะ
อือหือ ใช่ค่ะ
เท่าที่ไปค้นคว้ามาเห็นรู้สึกว่าทางรถยนต์นี่คือเป็นของบูรพาวิถีประเทศไทยครับที่ยาวที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ ว้าว
ณปัจจุบันเนาะก่อนอื่นบ่าวลาวก็สิมาเว้าคร่าวๆว่า
ใช่ค่ะ
แยกนี้คือว่าหลายเส้นหลายสายอีหลีพี่น้อง
อือหือ
เมืองไทยเฮ็ดได้จั่งใดเบิ่งติล่ะเทิงๆพู้นจักทางไปไสแหน่พี่น้องเอ้ยเอาละทุกคนครับบ่าวลาวสิพามาเบิ่งทางบูรพาวิถีทางด่วนพิเศษทางด่วนพิเศษบูรพาวิถีกรุงเทพชลบุรีเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองหลวงกับภาคตะวันออกเนาะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ว้าวยาวขนาดเลยนะคะทุกท่าน โอ้โหจนสุดสายตาเลยนะ
ภาคตะวันออก มีทะเล ก็เชื่อมต่อกันได้ครับการขนส่งขนหยังก็ยากก็ง่าย ขออภัยพี่น้อง
โอ้โห ทุกท่าน
เริ่มต้นทางนี้ครับทางด่วนบูรพาวิถีบ่าวลาวกำลังจะเข้าไปข้างในเนาะ
ถือว่าสุดยอดที่สุดเลยนะคะดูสิคะทุกท่าน
ตอนนี้อยู่ทางขนานอยู่
ว้าว
ทางด่วนบูรพาวิถีทางพิเศษนี่ครับ
นึกว่าเป็นสนามบินเลยนะคะทุกท่าน
ทางพิเศษบูรพาวิถี
โอ้โห กว้างใหญ่จริงๆ
สร้างอ่า สร้าง
ว้าว
แต่ว่าสร้างในช่วงปีสองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบกว่าๆแล้วครับแต่ว่าเริ่มเปิดใช้นี่ประมาณปีสองห้าสี่หนึ่ง
อือหือใช่ค่ะ
ได้รับการบันทึกจัดอันดับโดย Guinness Book ครับ Guinness Book
โอ้โห สุดยอดสายตาเลยนะคะทุกท่าน
มาจัดอันดับ ให้เป็นสะพานที่มีความยาวที่สุดในโลก
สุดสายตาเลยนะคะทุกท่าน โอ้โห
แต่ถูกโค่นสถิติครับ เบิ่งทีละพี่น้อง นี่ละ นี่คือทางด่วนที่ยาวที่สุดในโลกนะพี่น้อง
อือหือ เป็นอันดับที่หนึ่งของโลกเลยนะคะ
แต่ถูกมาถูกโค่นล้มสถิติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
ใช่ค่ะ
โดยเป็นสะพานทางรถไฟความเร็วสูงครับ
อือหือ
เป็นสะพาน
รถไฟความเร็วสูงนะคะทุกท่าน
เวยหนานหรือเวยเหนือในประเทศจีนฮะในประเทศจีนครับพี่น้อง
อือหือ
<coughs> โอ้ยขออภัย ซึ่งเป็นสะพานรถไฟความเร็วสูงนะครับ ทางด่วนบูรพาวิถีเลย
ว้าว
มาเป็นทางยาวที่สุดอันดับหกของโลก
อือหือ
แต่หนึ่งในห้านั่นเป็นสะพานทางรถไฟความเร็วสูงครับ
ยาวที่สุดเลยนะคะทุกท่าน ว้าว โอ้โห
แต่พี่น้องฟังเด้อแต่
โอ้โห เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกท่าน
ถ้าเป็นสะพาน ทางรถยนต์
ว้าว
ถือว่า
ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะอือหื
ทางด่วนพิเศษบูรพาวิถี
อ
เป็นอันดับหนึ่งของโลกณปัจจุบันนะครับผมฟังดีๆเด้อพี่น้อง
โอ้โหทุกท่าน
เป็นอันดับหนึ่งของโลกณปัจจุบัน ระยะความยาว ห้าสิบห้ากิโลเมตรครับ
อือหื อ
จากกรุงเทพไปชลบุรีพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ความสวยงามความอลังการ ของเส้นทางเมืองไทยครับพี่น้อง ปัจจุบันก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ครับ ยังบ่ทันมี
ใช่ค่ะ
สะพานรถรถยนต์ สะพานยกระดับรถยนต์ที่มีความยาว
อือหือ
เหนือเส้นทางพิเศษบูรพาวิถีได้ลงครับ
ว้าวทุกท่าน
ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่พี่น้อง
ถือว่ายาวที่สุดเลยนะคะ อือหื
ส่วนหนึ่งในห้าที่ว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงครับ
อ
เป็นอันดับหกของโลกที่มีความยาวที่สุด อ่า เป็น อ่า
ใช่ค่ะ
ที่เขาจัดอันดับก็คือทางยกระดับเนาะครับเนาะ เขาร่วมใส่กันเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นทางรถยนต์น่ะคือ นี่คือบูรพาวิถีเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับผม
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้ก็มาดูบรรยากาศ เป็นเส้นทางที่สวยงามพี่น้อง
ใช
ย่ ก ยกสูงระดับขึ้นแบบ โอ้ หลายเมตรอยู่ ความสูงบ่ประมาณตึกสี่ห้าชั้นพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเป็น
อื มใช่ค่ะ
อ่า คล้ายๆว่า
ว้าวทุกคน
เป็นจุดจอดรถเทิงๆนะครับเขา
ดูสิคะ โอ้โห
อาจสิเฮ็ดมาเป็นแบบหม้อง
ข้างบนก็ยังมีอีกนะคะทุกท่าน
จุด พักรถ รถเสียรถพังเนาะ หรือว่ารถ เอ่อมีปัญหาครับ
อือหือ ใช่ค่ะ
หรืออนาคตข้างหน้าอาจสิต่อเฮ็ดเป็นทางแยกไปหั้นมานี่ได้อีกทีหนึ่งครับ ก็คือว่าเฮ็ดไว้นะครับเนาะ
เปรียบเทียบไม่ได้เลยนะคะทุกท่าน
มาเบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งดีดีพี่น้อง
อือหือใช่ค่ะ
อลังการงานสร้าง
ยาวสุดสายตาจริงๆนะคะทุกท่าน
น่าจะเบ็ดเสร็จแล้วก็น่าจะยี่สิบ
อือหื
ปลายๆเนาะยี่สิบปลายปีพี่น้อง
อ
ถือว่าอยู่ลาวบ่ทันมีหยังเลยนี่ บ่ทันได้มีฮอด
สมว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลกจริงๆนะคะ
ทางด่วนบ่มี มีแต่ทางยังเป็น อ่าเวียงจันทน์ยังเป็นขี้หินแห่อยู่ครับ
อือหือ
เป็นทางหิน
ใช่ค่ะ
ลูกรังอยู่ครับ ตอนนี้
ใช่ค่ะ
เอ่อ กลายมาเป็นทางลาดยางนำแล้วล่ะพี่น้อง ทางเวียงจันทน์เนาะ แต่ก็เป็นบางส่วน ถ้านอกเมืองมาจักหน่อยแหน่ก็เป็นหินลูกรัง ทางไงกุ้มคือเก่าล่ะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนั้นคนไทยเมืองไทยสร้างมาเป็นทางยกระดับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ล้ำหน้าลาวไว้เกือบ โอ้ สามสิบสี่สิบปีเรื่องถนนยกระดับเนาะ ถ้าถ้าลาวยังบ่ทันได้สร้างถนนยกระดับขึ้นคือไทยนี่ก็แสดงว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าอีกสิบปีข้างหน้าก็รวมเบ็ดเสร็จก็ถ้าอีกสิบปีข้างหน้าทางลาวบ่ทันได้เฮ็ดก็อาจสิเป็นสามสิบสี่สิบปีพู้นพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไทยล้ำหน้าไปแล้วครับ สามสิบสี่สิบปี
อือหือ
บ่อยากเปรียบเทียบเนาะครับเนาะ
ไทยเที่ยวไทยค่ะ
เอ้า บ่เปรียบเทียบดีกว่าครับ นี่บ่าวลาวออกทางขนาน
โอ้โห ทุกท่าน
เป็นถนนที่กว้างขวางมีทางขนานตลอดเส้นทางเลยครับ ยาวไปถึงชลบุรี ส่วนทางบุรพาวิถีลอยฟ้าน่ะคือห้าสิบห้ากิโลเมตรครับ
อือหือ
ความยาว อันดับหนึ่งของโลกนะครับผม อย่าลืมนะครับว่าอันดับหนึ่งของโลก ถ้าเป็นสะพานรถยนต์เนาะ ยกระดับ สะพานยกระดับรถยนต์ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ แต่เป็นสะพานถ้ารวมแล้วเป็นสะพานยกระดับ ก็คือสะพานที่ยกสูงขึ้นมา คือความเร็วสูงของจีนครับ เป็นอันดับหนึ่งถึงห้าของโลก ส่วน
ใช่ค่ะโอ้โฮดูสิคะทุกท่าน
บุรพาวิถีเป็นอันดับหกของโลกครับ
ตึกสูงใหญ่มากเลยนะคะ
ถือว่าสุดยอดครับ นี่บ่าวลาวสิเข้าไปไบเทคไปเบิ่งอ่า
อือหือ ถือว่าสวยงามที่สุดเลยนะคะทุกท่าน
ของสินค้าแบรนด์เนมลดราคาครับพี่น้องช่วงช่วงนี้เขามาจัดพวกอ่าโปรโมชั่นเนาะ
โอ้โห
มาจัดบูธจัดหยังบ่าวลาวก็สิเข้าไปตั้งบูธนำแหละแล้วก็สิไปย่างเลาะเบิ่ง
อือหือ
หาของซื้อของขายของที่เขาขายแบบลดราคาเนาะพี่น้องเป็นของเครือสหพัฒน์เนาะบ่ว่าสิของพวกเส้ือผ้ารองเท้าหรือของกินของใช้ก็มีหลายอย่างครับ
โอ้โห
เขาลดราคาครับพี่น้องฟ้าวมาเด้อฟ้าวมาเด้อผู้ใดสิมาชุดชั้นในผู้หญิงก็มีเด้อลดราคาครับพี่น้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวบ่าวลาวสิพาเขาไปเบิ่งคลิปหน้าเนาะ
อือหือใช่ค่ะ
ว่าราคา
ยาวสุดสายตาจริงๆนะคะทุกท่าน
ของแบรนด์เนม พอได้ใช้นี่ก็คือของแบรนด์เนมครับเป็นของดีๆนั่นล่ะเอามาลดราคาให้พี่น้องได้ใช้ได้ซื้อได้ใช้สอยครับพี่น้องครับของส่วนตัวแน่ของกินของใช้ทุกอย่างทุกแนวครับ
อือหือ สมว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลกจริงๆนะคะ
เอาละครับบ่าวลาวเข้ามาที่ไบเทค
อือหือ
ไบเทคกะ
ใช่ค่ะ
กำลังสร้างใหม่พี่น้องเบิ่งทางนี้บ่ฮู้ว่าเขาสิสร้างเฮ็ดอิหยังอาจจะเป็นจุดศูนย์ประชุมบ่จักพี่น้องเขาเอาต้นยางนามาปลูกไว้ต้นใหญ่ๆปลูกในในเอ่อทางใต้ตึกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยครับโอ้ยต้นบักใหญ่เลยสุดยอดอีหลี
ใช่ค่ะ
โอ้สวยงามครับเส้นเขาไบเทคเอาละครับพี่น้องบ่าวลาวก็สิเลี้ยวเข้าลานจอด
ใช่ ใช่ค่ะ
ลานจอดที่จะไปขึ้นทางฮอเนาะพี่น้องขึ้นทางฮอไบเทคบางนา
อือหือ จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอและต่อไปเราก็ไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของชาวไทยว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะทุกท่านซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเรื่องความยาวโดนสะพานเชื่อมจีนฮ่องกงแซงไปแล้วครับแต่ถ้านับเป็นสะพานแบบร้อยสลิงอัดแรงแบบนี้ถือว่าเป็นสะพานในแบบนี้ที่ขึ้นส่วนใหญ่ที่สุดและยาวที่สุดครับและมุมมองของคนถัดมาสะพานลอยของไทยหรือจะเท่าสะพานลอยของเราในเวียงจันทน์ได้เห็นคนลาวบอกว่าคนไทยอิสาสุดๆและมุมมองของคนถัดมานะคะนี่แหละเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาครับพัฒนาไปเรื่อยๆและมุมมองของคนถัดมาทางด่วนที่ยาวที่สุดในไทยปัจจุบันคือทางด่วนจากกรุงเทพเขตบางปะอินไปนครราชสีมาครับเพิ่งเสร็จในปี สอง ห้าหกห้า ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะตกแทบจะไม่เปียกเลย แล้วมุมมองของคนถัดมายาวที่สุดในระบบจักรวาล แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะ ต่อไปก็คงมีอีกหลายๆสะพานในไทยแซงทางด่วนแห่งนี้เพราะกำลังสร้างอีกสองแห่ง หนึ่ง ทางด่วน ดาวคะนองถึงวังมะนาว เพชรบุรี ถนนพระรามสอง สอง ทางด่วน บางประอิน นครราชสีมา มุมมองของคนถัดมา ถ้าสายพระรามสองวังมะนาวเสร็จ เส้นนั้นจะยาวที่สุด และมุมมองของคนถัดมานะคะ จะสร้างเป็นทางแยกนั้นไม่ใช่ครับ เป็นด่านเก็บเงินและเป็นทางขึ้นทางลง เห็นไหมทางลงที่อยู่ทางซ้ายมือ และทางขึ้นจะอยู่ทางขวามือ แล้วมุมมองของคนถัดมา ผมคนไทยยังไม่รู้เลย และมุมมองของคนถัดมานะคะ ก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไทยสร้างถนนมาตลอดไม่หยุดยั้ง แต่ลาวยังไม่ได้เริ่ม อย่าเปรียบเทียบกันเลย แล้วนี่นะคะทุกท่านก็เป็นมุมมองหรือว่าความคิดเห็นของชาวไทยมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าน้องสาก็นับว่าเป็นบุญตามากเลยนะคะที่ได้เห็น ซึ่งน้องสาก็เพิ่งรู้เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเนี่ยนะคะ ทุกท่านว่าสะพานที่ยาวที่สุดในอันดับหนึ่งของโลกก็คืออยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะทุกท่าน โอ้โห ถือว่าการที่มีความคิดสร้างแบบนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดมากที่สุดเลยนะคะ ทุกท่าน ถือว่าสุดยอดจริง ๆนะคะ ทุกท่าน ถือว่าโอ้โหน้องสาก็ไม่รู้จะพรรณนายังไงเลยนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาของประเทศไทย พัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่หยุดยั้งจริง ๆ เลยนะคะ ทุกท่าน ที่หลักๆก็คือถนนหนทาง ซึ่งว่าได้เห็นแล้วก็ตื่นหูตื่นตามากเลยนะคะ โอ้โห พี่น้อง น้องสาเห็นทีแรกก็นึกว่าเป็นสนามบินเลยนะคะ ความว่ากว้างแล้วก็ยาว โอ้โห พี่น้องถือว่าสุดยอดจริง ๆ เวลาที่ขับรถไปฝนตกก็จะไม่เปียกจริง ๆ เลยนะคะ ทุกท่าน ถือว่าสุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ ประเทศไทย น้องสายยกโป้ให้เลยค่ะน้อง โอ้โห ถือว่าสุดยอดจริง ๆ จนไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคะ แล้วเนี่ยนะคะทุกท่านก็เป็นเรื่องราวข่าวสารของคลิปวิดีโอนี้ ถ้าหาก เอฟ ซี ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ และท้ายนี้น้องสาก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไปนั่นเอง และท้ายนี้น้องสาก็ฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือเด็ดเด้อฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้น้องสาสาวลาวเหนือเด็ดเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปจ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย